สวัสดีครับทุกคนทริปนี้เราอยู่กันที่ดอยผาตั้งภูชีฟ้านะครับผมผมได้กลับบ้านมาพอดีในช่วงหยุดยาวปีใหม่นี้นะครับก็มารับลมอากาศหนาวกันบ้างนะครับกับบนดอยนะฮะก็คืออยู่ไม่ไกลจากบ้านผมเลยนะครับอันนี้นะ ก็ดอยแรกที่เราจะไปก็คือดอยผาตั้งนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับภูชีฟ้านะครับจะเลยขึ้นไปนิดนึงนะ อันนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับผมก็อยู่ดอยภูชีฟ้าแล้วก็ ชันนิดนึงนะครับดอยนะครับมีโค้งเยอะไปหน่อยนะครับผม เรากำลังเดินทางที่จะไปดอยผาตั้งก่อนอันดับแรกนะครับเพราะตอนนี้เราอาจจะได้ไปชมพระอาทิตย์ตกทันอยู่นะครับผม นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วครับดอยผาตั้งนะฮะ นี่ครับเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่จอดรถนะครับผมเดินออกมาก็จะเจอแบบพวกชนเผ่าครับคนชนเผ่าบนดอยนะครับขายอาหารต่างๆนะครับผมมีทั้งขาหมูก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ของฝากมากมายเลยนะครับผม
วิวสวยมากครับ ผมบอกไว้เลย หน้าหนาวนี่เหมาะที่สุดนะครับ มาขึ้นดอยนะ ผมให้ดูวิวข้างล่างครับ หมอกตอนนี้เริ่มลงแล้ว พระอาทิตย์ตกครับ
อย่าเก๊กนาน
ตอนลงมันดีกว่าตอนขึ้นอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ช่องผาขาดนะครับเป็นจุดเช็คอินจุดชมวิวถ่ายรูปนะครับผมสำหรับใครที่มาก็ต้องมาแวะจุดนี้แน่นอนนะครับคือวิวมันสวยมากเห็นฝั่งลาวด้วยนะครับแล้วต่อไปนี้ก็คือจุดหนึ่งศูนย์สองนะครับผมอยู่ได้ไม่นานนะอันนี้ก็ต้องลงมานะครับเพราะว่ามันมืดแล้วพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนะครับ มันเริ่มแบบมองไม่ค่อยเห็นทางเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายกับเรานะครับ เราก็ค่อยๆเดินลงครับอันนี้ผมใช้กล้อง GoPro มันก็อาจจะดูสว่างนะครับผมแต่จริงๆมันมืดนะครับแต่วิวสวยนะครับผมก่อนที่จะมืดนะ <laughs> ทางมันก็จะชันนิดนึงนะครับผมมีโขดหินอะไรพวกนี้ครับเดินก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็พยายามแบบเดินตามหลังไปนะครับก็จะมีน้องมาด้วยนะครับสองคนนะครับเราก็ต้องรีบเดินทางกลับที่พักนะครับเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารนะครับตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มหิวกัน แบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าเดินทางใช้พลังงานขึ้นเขานี่คือมันเหนื่อยมากๆนะครับเหนื่อยอ่ะ คือตอนขึ้นเหนื่อยครับตอนลง ก็นิดนึงครับแต่สบายกว่าตอนขึ้นนะครับอันนี้ก็ใกล้ถึงที่พักแล้วครับ เราก็จะได้เซตหมูกระทะมานะครับหนึ่งเซตนะครับที่ที่พักเขาจัดไว้ให้นะครับที่เราจองไว้นะ แล้วก็กลับห้องพักไปนอนนะครับดูดาวตก ตื่นเช้ามาเราก็ต้องรีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปชมทะเลหมอกที่ดอยภูชีฟ้านะครับก็คือคนเยอะมากๆครับยิ่งคนจีนเนี่ยเยอะ ก็คือแต่แบบอยากถ่ายรูปสวยๆนะแต่บางทีก็คือแบบ คนมัน ชลมุนพลุ่นพล่านนะครับก็คือเดินตัดหน้ากล้องไปตัดหน้ากล้องมาบางคนก็แบบอื้อหือ คือแบบวิวที่เราอยากได้ มันก็ไม่ค่อยจะได้นะครับ ช่วงเพราะว่ามันเพิ่งเปิดแบบให้เที่ยวเนาะมันก็คนก็เลยมาเยอะนะครับผม นี่ก็จะเป็นลมหมอกนะครับโอ้ข้างบนลมแรงมากแล้วก็หนาวมากๆทุกคน ดูหน้าผมสิครับโอ้โหผมก็เปียกหมดเลยฮะโดนไอน้ำครับ มันก็จะแบบเก๊กๆหน่อยนะ <laughs> เก๊กๆนิดนึงนะ นานๆขึ้นมาทีไม่ใช่นานๆครับนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับอยู่เชียงรายไม่เคยขึ้นมาเลยครับ ก็ถ่ายรูปอะไรกันว่านไปนะครับผม ตอนนี้คนก็เริ่มจะซาลงแล้วครับเพราะว่ามันเริ่ม จะสายๆแล้วเนาะก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วครับ ก็คือคนเขามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่จริงๆอ่ะพระอาทิตย์จะเห็นก็ไม่ได้เห็นนะเพราะว่าหมอกหมอกมันมาบังครับหมอกมันเยอะมากครับมันบังพระอาทิตย์เกินไปครับ มันเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับพระอาทิตย์ขึ้นนะ แต่ก็ได้มานิดนึงนะครับ ก็ ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ก็จะมีคลิปแบบ ไอ้นี่ตอนขึ้นเนาะมันก็ถ่ายได้แค่นั้นครับที่เหลือก็ถ่ายไม่ได้ครับคนเดินบังครับกล้องเกือบตกครับผม อันนี้ก็จะเป็นลมนะครับเห็นหมู่บ้านข้างล่างไหมโอ้โห คือเราเห็นแบบข้างบนนี่คือมันสวยนะ นั่นก็จะเป็นหมอกนะครับโอ้โหหมอกแบบนึกว่าทะเลอะทุกคน คือมันสวยมากๆอยากให้มาลองดูด้วยตาตัวเองนะครับอันนี้นะ ผมไม่ได้โม้นะ แต่นานๆทีเรามาเที่ยวแบบนี้มันก็แบบดีไปอย่างนะครับ พอถ่ายอะไรพวกวิวเสร็จแล้วเราก็กลับมาครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายภูชี้ฟ้านะครับอุทยานนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เมตรนะครับความสูงเนาะเราก็ถ่ายไปนะครับ ก็ บันทึกไว้ครับครั้งหนึ่งเราเคยขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสาประเทศไทยนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้องๆนะครับเด็กดอยนะครับบนดอยเนาะก็มารอให้เราถ่ายรูปนะครับ ก็จะอาจจะมีแบบค่าขนมนิดนึงนะครับผม สิบยี่สิบ ก็ว่าไปครับผม นะคนก็ตอนนี้คนไม่เยอะเหมือนตอนแรกนะครับคือตอนแรกคือแบบผมจองที่เรียบร้อยนะถ่ายรูปพอพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้นแหละทุกคน อือหือที่ที่เราจองก็คือเหมือนเราไม่ได้จองครับ <laughs> อันนี้ก็เรากำลังเดินลงกลับไปนะครับเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารนะครับทางมันก็จะแบบชันๆลื่นๆนิดนึงนะเพราะว่ามันมีไอน้ำตกลงมาตลอดนะครับ ก็เดินระวังกันด้วยนะครับอย่าเหยียบหญ้านะผมบอกไว้เลยเพราะว่าหญ้ามันเปียกนะครับมันลื่นทำให้เราแบบ จะอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม นี่ก็ยังลงมาข้างล่างลมก็ยังแรงครับมันเป็นลมเย็นที่แบบหนาวครับ หนาวมากๆนี่ก็กำลังเดินกลับนะครับผม ก็ยังจะเห็นคนเดินขึ้นมาเที่ยวอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นน้องๆที่ดักตามแยกนะครับผม ก็นะครับร้องเพลงครับผมเอาแครอทมาฝากนะครับผม เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบฮิตครับสำหรับคนบนดอยฮะอันนี้คือเจอทุกแยกร้องทุกแยกครับ อันนี้ก็ ให้ขนมค่าขนมน้องนิดนึง น้องคนกลางก็ดูเริ่มจะง่วงแล้วครับ
คนไหน
เอาไปแบ่งกันสามคนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่เราก็ ถ่ายคุยอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินลงมาต่อครับผมผมนี่คือแบบ เงาวับเปียกเลยฮะ หน้าโทรมมากครับผมตื่นเช้ามาตีห้าครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดรับส่งแล้วนะครับผม จะเดินทางกลับที่พักเนาะ
เป็นไงบ้าง โดนอัดเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นรถรับส่งของชาวบ้านนะครับ ก็มา สี่สิบ กับ สี่สิบ จะตกคนละประมาณ แปดสิบ บาทนะครับผม ไม่แนะนำให้ใช้รถตัวเองขึ้นมานะ เพราะว่าอาจจะทำให้รถติด ได้นะครับผม แนะนำให้ใช้ของชาวบ้านดีกว่าครับ ก็คือมันสะดวกอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็เดินทางใกล้ถึงที่พักครับ เราก็จะรับประทานอาหารเช้านะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับ ก็แบบที่เขาเซตมาไว้ให้นะครับ ตามที่เราจองไว้เนาะ นี่หลังจากทำอะไรเสร็จอาบน้ำแต่งตัวก็มาถ่ายรูปอะไร
พอแล้ว
ก็แล้วแต่เรานะครับ วิวก็สวยเหมือนกันนะครับที่พักนะ อันนี้ก็จะเป็นนางแบบของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่ผาตั้งกับภูชี้ฟ้านะครับ ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ร้อยรักภูชี้ฟ้า อันนี้ก็คือชื่อรีสอร์ทของเราที่เราจองไว้นะครับผม แต่วันนี้ก็ไปแล้วครับ กับผาตั้งภูชี้ฟ้า